ครับ อันนี้เราอยู่ในตัว Pajero ปี สองพันยี่สิบ ที่เรียกรุ่นเป็นปีนี้นะฮะ ก็คือปี สองพันยี่สิบ จุดเด่นของเขาก็คือตัว จอ แปด นิ้วนะครับ ตัวแอร์เป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็ มีที่เปิด กระโปรงท้ายอยู่ตรงนี้เลย กดจากในรถได้เลย นะฮะ เนี่ยฮะ ข้างหลังก็จะเปิด แบบออโต้นะครับ แล้วก็ถ้ากดปิดก็แค่กดค้างไว้เช่นเดิมครับ ก็จะปิด นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเรือนไมล์ ตัวเรือนไมล์ตรงเนี้ยสามารถปรับได้สามรูปแบบ สามรูปแบบแบบไหนก็คืออันนี้เป็นแบบแรกใช่ไหมครับ ปรับเลื่อนลงมาเป็นแบบสอง ก็จะเปลี่ยนในอีกแบบหนึ่ง แต่สองแบบนี้จะคล้ายๆคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็แบบที่สาม นะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ฟึบ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวคำสั่งของตัวอันนี้ต่างๆนะครับ มันก็จะมาลิงก์กับ ใน ข้อมูลขณะที่เราขับรถได้ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น อันนี้เราเปิด เอฟ เอ็ม อยู่ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เนาะ อันนี้
ต่อการอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมง นะคะอันนี้คือค่านอนนะ
นะครับ
ส่วนคนนะคะที่มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง
ก็กดตรงนี้ เห็นไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณนอน
เป็น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เวลาเราขับเนี่ย เราก็สามารถ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มเสียงปรับเสียง กันได้เลย
นะคะคือนอนอ่านหนังสือก็ยังเผาผลาญ
นะครับ คือมันก็จะลิงก์กันอยู่แล้วครับ
นะส่วนถ้าเกิดเป็นการนั่งอ่านหนังสือนะคะ การนั่งอ่านหนังสือนี่นะจะเผาผลาญ
ส่วนตัวเกียร์นะครับ
พลังงาน
ตัวระบบออโต้โฮ
เพราะฉะนั้น
เวลาเราใส่เกียร์ D เดินหน้าเนี่ย ปกติรถปล่อยยังไงก็ต้องไหล แต่ แต่ถ้าเรากดตัวโฮไว้
หกสิบสามถึงหกสิบห้า
นะครับ ตรงหน้าจอขึ้นคำว่าโฮ
แคลอรี่
ผมปล่อยเบรก
นั่งอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงอ่า
รถจะไม่ไหลเลย
ที่นอนอ่านหนังสือจะเผาผลาญแค่ห้าสิบ
นะครับ รถก็จะไม่ไหลเลย
ส่วนถ้าเกิดคุณ
แต่ถ้าจะออกตัวก็แค่เหยียบคันเร่งครับ ส่งก็ออกแล้ว
กิโลกรัมจะเผาผลาญแปดสิบหกแคลอรี่
เบรก เบรกปุ๊บ
นั่งอ่านหนังสือ
พอยกคันเร่งใหม่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะนี่
รถก็จะไม่ไหล ในทันที
ร้อยแคลอรี่เลยนะคะยิ่งน้ำหนักมากยิ่งเผาผลาญมาก
นะครับ ส่วนกล้องก็จะเป็น
แล้วก็มีทริคนิดนึง
สีทั้งหน้าหลังและซ้ายขวาแล้วครับ คือกล้องไปรอบคันอยู่แล้ว
ที่เวลา
นะครับ
แล้วเราเห็นเขาอ่าน นังสืออยู่เคยมีคำถามไหม
กล้องรอบคัน
ว่าอ่านรู้เรื่องไหม
ซึ่งในตัวเบรกโฮเนี่ย
เคยมีคำถามเวลา
สมมุติว่าเราขับรถ
เขาปั่นจักรยานหรือว่าเขานั่งปั่นนั่งวิ่งลู่
จอดที่เกียร์ P เบรกมือเขาจะดึงเองให้เลยโดยอัตโนมัติ
เขาชอบมีคำถามว่า
นะครับ
มันอ่านรู้เรื่องนะถ้าดูทีวีฟังเพลงก็ว่าไปอย่างใช่ไหม
แต่ถ้าปลด ก็แค่ แค่ปลดออกมาปุ๊บเนี่ยเบรกมือก็จะปลดตามให้มาด้วยนะฮะ
เออจะมีคำถามแต่เขาบอกเขาบอกว่า คุณอ่านหนังสือไปคุณ
แต่แต่วิธีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเราเราจอดรถอยู่เนี่ยแล้วเราต้องไปใส่เกียร์ P
แคลอรี่เยอะเลย นะคะ ยิ่งเผาผลาญพลังงานได้เพิ่มขึ้นอีก
เบรกมือมันจะดึงให้ จอดขวางเขาก็จะไม่ได้ก็จะเหมือนกับแบรนด์รถยุโรปที่เขามีอยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณเคี้ยวหมากฝรั่ง ถ้าคุณเคี้ยวหมากฝรั่งด้วยอ่านหนังสือด้วย
แต่ตัวเนี้ยเราสามารถปลดระบบมันได้นะครับ
จะเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นอีกสิบเอ็ดแคลอรี่ต่อชั่วโมงเลยนะ
ปลดระบบก็คือ ถ้าปลดก็แค่กดค้างลงครับ
รวมๆแล้วก็ร้อยนิดๆเลยนะ
จนมีเสียงตึ้งเนี่ยครับเนี่ย
เออในการแค่อ่านหนังสือแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่ง
ปิดการใช้งาน
นะเพราะฉะนั้นใครที่อ่านหนังสือด้วย
ผมลองใส่เกียร์ P ใหม่
ก็ปั่นจักรยานด้วยเป็นไปได้ว่าจะเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นแต่
สังเกตนะครับว่า เขาจะไม่ดึงเบรกมือให้แหละ
ไม่แน่ใจว่าจะอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า
เราต้องดึงเอง ดึง
ไม่รู้ทำไม่ได้นะต้องทำไม่ได้
เราก็เหมือนเป็นเมนวลกันได้เลย
แน่ใจ
เช่นเดียวกันสมมุติเราใส่เป็นตัว
ใครที่อยากจะเผาผลาญพลังงาน
ผมดึงเบรกมือค้างไว้
ด้วยวิธีการอ่านหนังสือง่ายมากง่ายมากจริงๆ
เขาจะไม่เขาจะไม่ปลดให้เพราะตัวนั้นได้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะกดเปิดมันใหม่ก็แค่ งัดค้างไว้ครับ ให้มีเสียงดังตึ้งเช่นเช่นกัน นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว ผมลองกดลงใหม่อ่ะแล้วก็ลองใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือให้แล้วเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ถอนจากเกียร์ P เขาก็ปลดเบรกมือให้ อันนี้คือจุดเด่นเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ยังไม่รวมตัวอื่น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ